สบายดีทุกคนมาพบกับจะจ๋าในซองจะจ๋าสาวลาวมื้อนี้จะจ๋ามีแขกพิเศษมาแนะนำเนาะนี่ ปลดเลยปลดเลย
ตนเด้อ
หมู่น้องจ๋าสมัยเฮียนอ่าเฮียนอยู่ไส
เรียนอยู่ปปสัก
เฮียนอยู่ปักประซักตรงกัน <laughs> และมื้อนี้เราก็มี น้อง
น้องตาตีบจ้า ลืมแล้วบ่
น้อง น้องตาตีบเนาะมื้อนี้น้องจ๋าสิพาหมู่ไปอัน ไปใส่
ไปเลาะตลาด
ไปเลาะตลาดเนาะเพราะว่าเราสิไปซื้อของกินมาไว้ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้
ต้องเตรียมพร้อม
เดี๋ยวนี้หันตลาดบางตลาดก็จะปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะคือเราจะได้ไปซอกซื้อของกินมาปะไว้ เพราะว่า อ่าหมู่น้องจ๋าก็คือต้นเนาะต้นเราพักเวียกช่วงนี้ก็เลยมาอยู่ห้องนำกัน จะรวมอยู่นำกันประมาณสี่คนเดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่ห้องนำกันประมาณสี่คนเนาะแล้วเราสิไปซื้อของกินมากักตุนไว้ เดี๋ยวเราไปตลาดเลย ตอนนี้เรามาฮอดตลาดแล้วเนาะทุกคนเนาะหากันมาฮอด เดี๋ยวเราสิไปเลาะซื้อเครื่อง ไป ตอนนี้เราได้
ตัดมังนาว
กะหล่ำปีมะนาวมักซู เพราะว่ามาตลาด
เซเวอร์เซเวอร์ใจใจแบบ
เซเวอร์ เพราะว่าอันยังวะ มาอันตลาดตลาดยังก็ตลาดนนคอเนาะแต่ละห้านจะปิดเนาะแต่ว่าเปิดแต่บางห้านซื่อๆเนาะทุกคน เดี๋ยวเขาสิไปตลาดหัวครัวว่า ไปเบิ่งอยู่ตลาดหัวครัวเนาะว่าสิมีบ่ เนี่ย ส่วนหลายจะปิดหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเขาสิไปเลาะตลาดหัวครัวเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเขาไปเลย ทุกคน เป็นห้านจะปิดหลายห้านเนาะจะเปิดแต่บางห้าน เปิดมันเปิดส่วนน้อยเนาะ ไปทางนั้นมันปิดห้านหมดเลย จะเป็นอ่าห้านประเภทเครื่องแห้งเนาะจะเปิดไล่แล้วก็ เป็นไข่ยังเนาะ ตอนนี้ก็อยู่อันตลาดหัวครัวเนาะทุกคนเนาะก่อนสิเข้ามาเขาก็สิได้ เนาะ ได้กวดอุณหภูมิแล้วก็ซีด กวดอุณหภูมิแล้วก็ซีดอันแอลกอฮอล์เนาะ เดี๋ยวเราสิมาเลาะเบิ่งตลาดนี้ว่าสิมีอัน เครื่องค่ายบ่เนาะ อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งเครื่องสำอาง
อาหารน่าเด้อ
ซื้ออันใด ซื้อสบู่
บ่แม่นอันท่าน่ะ
ทานามา เนาะส่วนหลายอยู่ประเทศลาวสิใช้แต่เครื่องอ่า สินค้ามาแต่ไทยหมดแล้วเนาะ กินปะ เอาแม่ถุงนึงไหม
มันมาคือละบาท
แต่
อืมอ่ะอันนี้
ดึงไหม ไม่ได้ป่นมาเลย
มันก็ออกกันนั่นเด้ ย่านจ้ะ เออ เออเออเออขายเครื่องกัน
ดึงไปไหม คนบ่ไล่ปานใดเนาะทุกคนเนาะ
ถุงเท่าไหร่ ถุงห้าพัน
เด้อกินน้ำบานแซ่บ
มีสามอย่าง
เอาสาลี เผือกแล้วก็แฟน
ไปทางนั้น อืม อันนี้สิเป็นบางบ่อนกับปิดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตลาดหัวครัวนี่สิเปิดหลายกว่าตลาดอันโนนคอ อืม พุ่นน่ะเธอไปล็อกนะพุ่น
ไปบดไปอันเอาเงินซื้อมันได้เท่าไหร่ ขายเอามาหยัง
โอ้ยจึกออกมาเขาออกมาซื้อแต่เขาบัดนั้นนะ ซื้อเครื่องอันนี้เขาก็ซื้อไปเลย ทางนี้ไหมสิซื้อเครื่องอันนั้น
ซื้ออะไร
ซื้อผักอีตู้ไว้เอ็ดยังก็ อ้อเป็ดมาเลย
ยังยาบ่
บ่ผักกับทำเยละ ต้องซื้อผักอีตู้ก่อน
กินพ่อมันซอยแต่ซื้ออย่างก็ซื้อน้อย
มันล็อกนี่เฮ้ย ไปล็อกนั่นน่ะ มาเท่าใดหัน อันปนกันสองมาสามพันได้อยู่อ่ะ เอาหอบัวลงใส่ได้เฮ้ย หอบัว หอบัวสูง
แล้วอีหยังเด้อ
พอละ
สามอย่างห้า
เอาเอาสองอย่างก็ได้ สองอย่างสามพันได้ป่ะ เอาสองอย่างเลยละ มีแล้ว ซื้อข้าวเหนียวเนาะ
เอาให้ป้าอีกอันนึง ต้องกินต้องกินอะไรยัง
เดี๋ยวเราสิมาซื้อหมกเนาะ หมกปลาหมกไข่หมกโอน ต้นหลอกหมกนอกเด้อเอาหมกนอกบ่ กินหมกนอกนะทุกคนเนาะ ตัวไหนหมกนอกตัวนี้ป่ะ
แม่นละ
เอาหมกยังอีกต้นพอวะ
ไม่ใส่กรอบอ่ะ
เอ้ยหกโลห้าพัน
โลเท่าไหร่
โลห้าพัน
โลห้าพัน
เอายาว
เอา เอาเลยบ้าง
ๆมางน้อย
เฮล เอามานี่บ่ตึงดิ
นี่สี่พัน
โดยเอาอันมักเล่นใส่ให้เป็นห้าพันเลย
เงินให้ละห้าพัน
โดย
เอา เออ เดี๋ยวเอาโลแปดพันเอาแม่เอาเนี่ยน้อยให้รับผ่านให้เนี่ย อยากได้เท่าไหร่ให้รับผ่านให้ก็ได้ เออขายยังไงด้วยครับ
เอามักเล่นเนาะ
เล่นนี่หว่า
โดยมักเล่นน้อย
เล่นพอ
อืมตอนนี้เขากำลังสิกลับเนาะเดี๋ยว <laughs> มึงคนหิวคือ รังแกหมู่นะเพราะว่าหมู่หากนมา นี่เขาเลย ซีดแอลกอฮอล์ยังจะซีดกันเนาะ
ปวดแขน
<laughs> เพราะว่าให้อันเสี่ยวหิวผู้เดียวเนาะเสี่ยวมาฮะนี่เขาก็สิได้มาตลาดหัวครัวเสียดส้มตำตำมะละกอ
ไอ้ บ่แม่นะเขานะ
แล้วก็ข้าว มะยมมะยิบเนาะ แต่ว่าซื้อยังบ่ครบเรายังบ่ได้ซื้อของกินแห้งไว้คือไข่เนาะเป็นประเภทไข่กับมี ยังบ่ได้ซื้อไว้เพราะว่าอันเงินเอาเงินมาบ่พอ <laughs> งบหมดเดี๋ยวมื้ออื่นเราจะค่อยมาซื้อใหม่ เดี๋ยวเราสิกลับก่อนเนาะ อยู่แวะซื้อข้าวได้ปะ แวะซื้อข้าว
บ่
นี่ตอนนี้ก็มาฮอดห้องแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาเครื่องไปก่อน อืมอันนี้เป็นหมกนอเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำว่าน เดี๋ยวต้นทอกน้ำต้นอะไรเขาที่ทอกปูนเข้ากันเลย
อ้า
กะทิ
สวัสดีกับเพื่อ
ไอศลีกับเผือก ให้ที่ทอกปนกันเลย อืมมันลงมา อืม อืมโอ้เอานำ กะทิใส่มันเป็นสีล้นแล้วว่ะ
ถ้วยน้อยไปใส่ถุงเดียวเลย
บุล้นพอดีนะ
เป็นไงล่ะเป็นตาเสียไหม
กินลงเครื่องนึงแล้วจึงจึงไว้
เออ
ว้าว
อันนี้บัวลอยเด้อ
อืม เข้าห้องบัวลอย อืม
ที่ว่าลูกตาเมียเลย
เดี๋ยว ซีม หมกนอเนาะ
มาเจ็บเจ็บ
หมกนอสิซื้อฝีมือแม่อำบ่
ลงมา กินน้ำบานมัน
ซีมก่อน
กินน้ำบาน
น้ำหวาน เป็นเงินผู้ใดนี่ โอ้โหน่าอร่อยเอาอันนี้ก็เสิร์ฟเหรอเสิร์ฟเหรอวะ
อื ม
อันที่มันลงก่อน
อืมหมกนอเองบ่แซ่บ แซ่บอยู่แต่ว่าใส่ขะแยง
อย่าคนแห้ง
<laughs> โอ
ซีมซีมให้น้องตาตีบซีม
้น่าอร่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิ่งนะ
ซีมไปตาตีบ
กินน้ำกันเด้อ
หวานบ่ ใส่กะทิทงเดียว
หวาน หวานมัน
สูดน้ำมันก่อนสิ
สูตรน้ำมันก่อน ซีม ซีมแม่เซียว
อุ้ยเฮียเฮีย
ที่แบบผู้ดี
แซ่บบ่
อืม
กินข้าวไหมคือว่าห้าว่ากินข้าวกินข้าวเมื่อกี้ว่าสิตำมาหุงกับประทาน
ด้วย
อยากข้าวแห้งสิวะ
อืม
เนาะได้ไปโหลดตลาดเราก็ยากไปกัน
อืมเลาะ
เนื้อเนื้อปี
เอ้ยไปตลาดหัวคอมาเลยเนี่ยติ๊บ
ต้นเพาะ
อืมนอนคอหัวคอ <laughs> เป็นจือตลาด ปิดมั้งเปิดน้อยเดียว
อืม
แต่ว่าอัน ตลาดหัวคอนี่อันนั้น เปิดได้แต่ว่าคนทำบ่ได้เป็นแต่เพราะว่า เขาเจ้าเข่งขัดเนาะเข้าไปกับกวดอุณหภูมิล่างเกี่ยวข้างในก็
อืม
เราโดนบ่ได้บ่ได้ฝากรถ
<laughs>
เอาเงินไปบ่พอข้าวก็บ่ได้มีก็บ่ได้ไข่ก็บ่ได้
เอ๊ะ
ข้าวเหนียว เนาะหมกนอติ๊บคือหมกนอไหม
หวานหวานหวานมัน แต่บ่หวานปานใดแต่มันมันหวาน
อืม ก็ มันอีกถุงหนึ่งธรรมดามันต้องเป็นสองถุง
อืม
ธรรมดานะกะทิต้องใส่สองถุงเอ้ยเอาถ้วยน้อยมาพอ
ไม่เงินค่ะบอก <laughs> ไม่เงินก่อน
ขายซื้อเครื่อง
เนาะสอบปิกหนัก เข้าห้างเครื่องสำอางหมดสองแสน
แต่ก็คิดว่าจะไปหมด
สองแสน
คิดว่าจะเอาเงินไปน้ำหู
สองแสนปลายสองแสนห้าสิบห้า อืม
เครื่องสำอางมันมันแพง
เด้อกันสิถามมันจะเอาเท่าเด้อ ตัวว่าเท่าเด้อก็ได้คิดว่าจะ
แต่ก็เธอก็ได้ก็คือว่าเอาไปนำเนาะ
<laughs> ยังว่าก็บ่เอาไปหมดเด้อ คือว่าจะเอาแสนเดียว ถ้าแสนเดียวก็เอาไปสองแสนปลาย รวมมือเอาไปสามแสนปลาย เกือบสี่แสน ว่า
มาเลย
บ่มากอย่างนั้น คันซื้อข้าวได้ประมาณครึ่งหมื่นแต่ว่าหิวบ่ร้อน
อืม
เครื่องเต็มมาอยู่มาเนี่ย
มันมีมะพร้าวแดง
อืม
เดี๋ยวน้องจ๋าสิขอกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะนี่ตอนนี้เขากินแล้วแล้วเนาะน้องอันน้องจ๋าก็กินแล้วแล้วเดี๋ยวจะเอากะทิลงอีกเนาะให้มันมันมันคนดู
ก็ค่อยกินผู้เดียวเออเราไปกินนำ เอาไปตลาดมาเรากิน
คนดู เอาแม่ตีมันลงอีกแม่ตีเอ้ยเอาอันกะทิลงอันนี้
ใส่รถไหมหรือเปล่า
เอ๊ะ
บ่ตุยดอกมือเดียวนึง
บ่ตุ้ยบ่มีบ่สิลงอ่ะ
มือเดียวนะสีมันก็เลย
ไม่ค่อยอู้ไม่ค่อยดีอ่ะเราเนี่ย
นี่สีมันก็เลยอืมโคตรแซ่บเลยแบบนี้นะจะ
แซ่บ
อืมมาไหม
อ๋ออิ่มแมว
มาสิแม่เออเอากะทิลงนะบักแซ่บๆสิแม่เซียว
เมื่อกี้จะกินไปแบบ
บ่บ่โชคดี
อืม
จักรู้ว่า
อันนี้คืออะไร บัวลอย มันคือจมวะ
ฮะ
บัวลอยวะมันคือจมวะ
มันมันร่นแล้ว
<laughs> เหรอ
เพราะว่าตอนเขาปั่นนะมันจะ เออ เวลาเขาต้มมันนะ
อืม
มันสุกแล้วมันจะลอยขึ้นเขาก็
เออบัวลอย
ต้มเป็นบัวเออบัวลอย
อันนี้เป็นเผือกบ่ฮู้ว่าไทยสิฮ้องเผือกคือกันบ่เนาะ
เครื่อง
เผือกวะ
มันเผือก
อืมแซ่บหลายอืมแซ่บก็
แซ่บ สะดีสะดีกับสะดีอันนั้น
สิได้
น้ำลายก็บ่เห็น
<laughs> จะนำเองหมดเนาะอาจจะเป็นข้าวโพดสลี
สักครู่
สลีสลอย มาฮอดห้องแล้วก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะกินข้าวกินน้ำมันแล้ว แล้วก็ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจะจาสาวลาวเลยเด้อแล้วเบิ่งติดตามเบิ่งเนาะว่าจะจาสิเฮ็ดอันเมนูหยังเดียวที่มา มาหยังก็มาอยู่นำเนาะ <laughs> มาพักอยู่ห้องนำ
จ้า
ตอนทับตอนทับเซียวใหม่
<laughs> ต้อนรับเซียวสำหรับคลิปนี้น้องจาสิเข้าตัวไปก่อนบ๊ายบ
จ้า
บ๊าย
าย
ไปไหนต่อ
บาย